เปิดยอดเงินรางวัลทีมนักตบสาวไทยหลังทำผลงานจบที่อันดับที่ สิบสี่ ในศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสาม จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม หรือ วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสาม โดยในปีนี้แชมป์เป็นของทีมชาติตุรกีที่เอาชนะทีมชาติจีนไป สามถึงหนึ่ง เซต ถือเป็นการคว้าแชมป์สมัยแรกในรายการนี้ได้สำเร็จสำหรับทีมชาติตุรกี ทั้งนี้ สปอร์ตเซส ดอท คอม สื่อดังโลกกีฬารายงานถึงยอดเงินรางวัลต่างๆในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง เนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม ซึ่งแชมป์รายการนี้จะได้เงินรางวัล หนึ่ง ล้านเหรียญสหรัฐอเมริกาหรือประมาณ สามสิบสี่ ล้านบาท รองแชมป์จะได้เงินรางวัล ห้าแสน เหรียญสหรัฐอเมริกาหรือประมาณ สิบเจ็ด ล้านบาท อันดับสามจะได้เงินรางวัล สามแสน เหรียญสหรัฐอเมริกาหรือประมาณ สิบ ล้านบาท อันดับสี่จะได้เงินรางวัล หนึ่งแสนแปดหมื่น เหรียญสหรัฐอเมริกาหรือประมาณ หกจุดหนึ่ง ล้านบาท อันดับห้าจะได้เงินรางวัล หนึ่งแสนสามหมื่น เหรียญสหรัฐอเมริกาหรือประมาณ สี่จุดสี่ ล้านบาท อันดับหกจะได้เงินรางวัล แปดหมื่นห้าพัน เหรียญสหรัฐอเมริกาหรือประมาณ สาม ล้านบาท อันดับเจ็ดจะได้เงินรางวัล หกหมื่นห้าพัน เหรียญสหรัฐอเมริกาหรือประมาณ สองจุดสอง ล้านบาท อันดับแปดจะได้เงินรางวัล สี่หมื่น เหรียญสหรัฐอเมริกาหรือประมาณ หนึ่งจุดสาม ล้านบาท และในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม รอบแรกยังมีเงินรางวัลในการแข่งขันในแต่ละนัด โดยทีมที่ชนะจะได้รับเงิน เก้าพันห้าร้อย เหรียญสหรัฐอเมริกาหรือประมาณ สามแสนสองหมื่นสี่พัน บาท ส่วนทีมที่แพ้จะได้รับเงิน สี่พันสองร้อยห้าสิบ เหรียญสหรัฐอเมริกาหรือประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท สำหรับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยทำผลงานในรอบแรกด้วยการชนะ สอง เกมและแพ้ สิบ เกมคว้าเงินไปได้ หกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย เหรียญสหรัฐอเมริกาประมาณ สองจุดหนึ่ง ล้านบาทเท่านั้น โดยไม่มีโบนัสพิเศษหลังจากที่ไม่สามารถทำผลงานติด แปด อันดับที่ดีที่สุด จบการแข่งขันด้วยอันดับที่ สิบสี่สำหรับโปรแกรมต่อไปทีมนักตบสาวไทยจะเข้าร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง ชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย สองพันยี่สิบสาม ที่จังหวัดนครราชสีมาประเทศไทยระหว่างวันที่ สองถึงสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก